สวัสดีครับ พบกับส่องกราฟหุ้นน่าสนใจ EP ที่ 62 นะครับ ใน EP นี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากราฟหุ้นแต่ละตัวนะครับ ก็คือหุ้นที่ ได้บอกไว้ที่หน้าปกคลิปแล้วนะครับว่า เราจะส่องกราฟหุ้นตัวไหนกันบ้างนะฮะ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปดูหุ้นนะฮะเราก็มาดูกราฟเซตกันก่อนเลยนะครับ ล่าสุดวันนี้ ปิดที่ 1,605.68 นะฮะ คืออย่างที่บอกนะครับ ครั้งล่าสุดที่ได้บอกไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของกราฟเซตนะฮะว่า แนวรับ 1,610 กับ 1,600 นะครับ ก็คือ มันต้องลงแล้วมันจะเด้งจุดใดจุดหนึ่งนี่แหละนะฮะ สรุปว่า 1,610 อันนี้เอาไม่อยู่นะครับหลุดนะครับ ก็เลยเหลือ 1,600 ในตอนนี้ซึ่งวันนี้นะครับก็ลงมาทดสอบ 1,601.79 นั่นหมายความว่า วันนี้คือวันที่เขาลงมาทดสอบบริเวณ 1,600 นะฮะซึ่ง ถ้านะครับ สามารถ ที่จะยืน 1,600 ได้ต่อก็แสดงว่า รอบนี้ จบนะครับจบหมายความว่าจบที่จะ ลง แล้วก็ พร้อมที่จะเด้งในรอบต่อไปนะครับดังนั้น เราต้องมาดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าจากนี้ไปนะครับไม่จะต้องไม่หลุด 1,600 นะครับหรือนะครับหรืออาจจะหลุด 1,600 แต่ว่าหลุดลงนิดๆแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเหนือ 1,600 ได้แบบนี้ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะฮะ ดังนั้นขอให้สุดท้ายแล้วกลับมายืนเหนือ 1,600 หรือว่าสามารถ rebound 1,600 ได้นะครับก็จะเป็นรอบ เด้งรอบ rebound ขึ้นรอบต่อไปนะฮะดังนั้น จากที่บอกไว้วันก่อนนั้นแล้วนะครับว่า พอถึงบริเวณที่เขา ทะลุแนวต้านเลือกทางขึ้นนะครับแล้วเขาก็ปรับถอยลงมานะครับ ก็ถอยลงมาจนได้นะครับถึง 1,600 นะฮะเอาเป็นว่า เราจะรู้ แน่ๆนะครับไม่วันพรุ่งนี้ก็วันจันทร์นะครับว่า เขาจะ ยืนเหนือ 1,600 ต่อได้แล้วไปต่อหรือเขาจะหลุด 1,600 แล้วเป็นขาลงต่อนะฮะแต่ว่าถ้าดูจากกราฟในตอนนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ เขาน่าจะมีโอกาสที่จะนะครับรอขึ้นนะฮะเพราะว่า เหตุผลก็คือว่า เขา นะครับเขาทะลุเส้นสีเหลืองเลือกทางขึ้นแล้วนะครับเมื่อเขาปรับ ถอยลงมานะครับเขาจะต้องปรับถอยลงมา จะลึกหรือไม่ลึกอันนี้ก็แล้วแต่ บางช่วงเวลานะครับหรือบางสถานการณ์ ที่จะเป็นไปได้นะตอนนั้นนะครับแต่ตราบใดก็ตามนะครับถ้าถอยลงมาแล้วไม่ต่ำกว่าโลของแท่งนี้นะครับโลของแท่งนี้คือ 1,591 หมายความว่าต่อให้ลงมาอีกนะฮะก็ ต้องไม่ลงมาต่ำกว่า 1,591 นะครับก็ถือว่า ยังลุ้นที่จะกลับขึ้นได้เสมอนะฮะเอาเป็นว่าถ้ากลับมายืน หรือว่ายืน 1,600 ได้ยังไงก็โอเคนะครับรอเวลาที่จะเป็นรอบขึ้นรอบต่อไปนะครับ ยังไม่ต้องแบบตกใจถึงขั้นแบบจะเป็นขาลงยาวเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับคิดว่าตอนนี้ยังไม่เกิดนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกันนะครับ โอเคมาดูหุ้นนะครับมาดูหุ้น เรามาเริ่มกันที่ ตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้น AIE นะฮะ ตัวแรกมาดูหุ้น AIE กันอันนี้มีเส้นขีดๆอยู่แล้วแสดงว่ามีข้อมูลนะครับล่าสุดที่เคยได้พูดไว้นะครับ ก็ตอนนั้นน่าจะถึงบริเวณนี้เนาะพอเห็นเส้นสเก็ตลูกศรไว้นะครับแสดงว่าตอนที่คุยครั้งล่าสุดหุ้นตัวนี้คือมันวิ่งมาอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าก็ขึ้นมานะครับก็ขึ้นมา เดี๋ยวขอลบก่อนนะครับ ขอลบเส้นพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับราคานะครับสามารถขึ้นมาแล้วก็มาพักนะครับพัก บริเวณนี้ได้นะครับเอาง่ายๆนะครับขึ้นมาทำไฮ ถึง 1.62 นะครับแล้วก็เกิดการย่อออกข้างแล้วก็ถอยลงนะครับ แล้วมา rebound ตรง low 1.34 นะครับจาก 1.62 ครับ ลงมาถึง 1.34 แล้วก็ เด้ง rebound ขึ้นระเบิดขึ้นนะครับจนวันนี้มาปิดที่ 1.61 นั่นหมายความว่าก็มาในบริเวณใกล้เคียงกับยอดนี้นะครับกับยอดของแท่งนี้ พอมาถึงจุดนี้นะครับในเมื่อเขาสามารถกลับขึ้นมาได้นั่นหมายความว่า ตัวฐานนะครับฐานของคลื่นหรือว่าฐานของแท่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับตรงบริเวณอย่างเงี้ย ตรงจุดบริเวณที่เป็นโลเนี่ยนะฮะ มองอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยมันยังยกได้ไหมครับถ้าเราตีเส้นมันยังยกขึ้นได้ก็แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่ยังอิงไปทางขึ้นได้อยู่นะครับแล้วตอนนี้มันก็มาอยู่บริเวณแถวแนวต้านพอดีนะครับประมาณนี้ 1.62 นะครับประมาณนี้นะฮะ มันก็จะอยู่แถวบริเวณนี้ซึ่งมันกำลังทดสอบอยู่นะครับตอนนี้นั่นหมายความว่าถ้า AIE ผ่าน 1.62 นะครับเขาก็จะสามารถ นะครับ ไป ทดสอบแนวต่อไปถึง 1.72 ได้นะฮะ ดังนั้นถ้าเขาผ่าน 1.62 เขาก็จะวิ่งต่อไปที่แนวต้านต่อไปที่ 1.72 นะฮะ ดังนั้น ถามว่าทรงตอนนี้เป็นอย่างไร ผมมองว่า AIE ทรงตอนนี้มาดีทีเดียวนะครับ มีแค่ที่จะลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นให้ผ่านต้านแถวบริเวณ 1.62 นี้นะฮะเขาก็จะไป 1.72 ต่อ แล้วพอถึง 1.72 ได้อีก ถ้าเขาผ่านอีก เขาก็จะเป็นขาขึ้นต่ออีกนะครับ เพราะว่า ภาพรวมถือว่าไอตัว AIE นะครับ รอบนี้มันเป็นรอบที่กลับมา อิงทางขึ้นแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าผ่านต้าน 1.62 รอบนี้ได้ก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักไปทางขาขึ้นต่อเลยนะฮะในอนาคตนะครับ อ่ะก็แค่มาลุ้นตรง 1.62 เท่านั้นนะครับ แนวต้านตอนนี้ อ่ะตอนนี้นะครับ ถ้าจะถามหาแนวรับนะครับว่า อยู่บริเวณไหนเนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าจะดูแนวรับ AIE ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ แนวรับ 1.56 นะฮะ แนวรับก็คือ 1.56 นะครับแนวต้าน 1.62 1.72 นะครับอ่ะอันนี้คิดว่าน่าจะพอ เห็นแนวโน้มบ้างนะครับอ่ะยังไงลอง นำไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัว AIE นะฮะ ถือว่า กราฟณตอนนี้ถือว่ามาดีนะครับ มาดีทีเดียวนะฮะ อ่ะอันนี้ไปทำการบ้านนะครับ ไปทำการบ้านต่อดูนะฮะ อ่ะตัวที่2นะครับ ตัวที่2คือ หุ้น CHG นะครับอ่ะหุ้น CHG เปิดกราฟนะครับ มีข้อมูลอยู่นะครับ ครั้งก่อนนะครับ ที่มองไว้ว่า ตรงนี้นะครับ มองไว้ว่าจะพักย่อแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ พักย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ก็ที่ได้วิเคราะห์ไว้ครั้งก่อนถือว่าถูกต้องนะครับ ถอยลงมาตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลบก่อนนะครับ เราจะได้มาอัปเดตกันต่อนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อตรงที่ว่าณตอนนี้นะครับ แท่งนี้คือราคาล่าสุดของวันนี้ก็คือปิด 3.76 นะครับ ไฮของวันนี้ 3.86 นะแต่ตอนปิดก็คือลงมาปิดแบบ 3.76 ก็คือปิดไม่ค่อย สวยเท่าไหร่เอาง่ายๆนะปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็น จังหวะที่ ภาพรวมนะครับของเซ็ตวันนี้ก็ เรียกว่าลงนะครับลงเยอะเหมือนกันนะครับ10 กว่าจุดเนาะ แต่ยังถือว่าหุ้น CHG นะครับถึงแม้จะถอยมาตามเซ็ตนะครับแต่ ทรงของ CHG นั้นยัง มาดีอยู่นะครับเพราะยังไงจุดนี้ก็คือจุดที่เขายกโล นะครับเป็นคลื่นนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยกโลต่อเนื่องนะครับถึงแม้วันนี้จะเป็นแท่งที่แบบออกไปทางมีไส้เทียนด้านบนยาวไปหน่อยนะครับ แต่ยังมองว่ายังคงอิงไปทางขาขึ้นนะครับยังคงมองว่ายังคงอิงไปทางขาขึ้นซึ่งการวิ่งของเขานะครับก็อาจจะมีการถอย ย่ออีกหน่อยนึงนะครับแล้วถึงจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ น่าจะมาแนวนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่มองดูนะครับภาพรวมในอนาคตคิดว่าคงจะขึ้นต่อนะฮะ ภาพรวมในอนาคตคงจะขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว CHG นะครับอ่ะ เมื่อทราบแนวโน้มแล้วนะครับเราก็มาดู แนวรับแนวต้านกันนะครับ ตอนนี้ แนวรับนะครับ 3.7 นะฮะ ส่วนแนวต้านนะครับ แนวต้านจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แนวต้านก็จะเป็นแนวนี้พอดีนะครับ 3.86 นะครับ 3.86 กับ ต่อไปนะ ต่อไปก็ถ้าจะยอด เดิมก็จะเป็น 3.92 นะครับอ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ แนวรับ 3.7 นะครับ แนวต้าน 3.86 3.92 นะฮะ ถ้าผ่าน 3.92 ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็จะขาขึ้นต่อ ยังไงก็ จะมีแนวต้านต่อไปก็แถว 4.14 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะวางไว้ก่อน นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาผ่าน 3 จุด ถ้าขึ้นมาผ่าน 3 จุดแถวบริเวณ 3.92 ได้จริงๆนะ ก็น่าจะไป 4.14 ต่อนะครับ ประมาณนั้น เอาเป็นว่าภาพรวมให้มองว่าตอนนี้มันยังไปทางขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับตัว CHG ที่ว่า กราฟ สวยงามอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่ะไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับ CHG ตัวที่3นะครับ ต่อไป ตัวที่3มาดูหุ้น AWC นะครับ มาดูหุ้น AWC กันอ่ะเปิดกราฟมาจะเห็นว่าช่วงหลังๆนะครับ มันเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเรามองแบบช่วงหลังๆ ช่วงสั้นระยะสั้นตรงนี้ ก็ไม่ถึงกับว่าสั้นนะ ก็เป็นสั้นกลางแล้วกันอ่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วง เดือนกว่านะครับ ประมาณนี้ ดูแนวโน้มตอนนี้นะครับ ก็ถือว่ายังไปทางขาขึ้นนะครับสำหรับคลื่นนี้ เป็นคลื่นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ถือว่า นะครับ ก็ถือว่า มาดีทีเดียวนะครับ เพราะมันไปทางขาขึ้นเนาะ แต่ที่จะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดบริเวณนี้ จะตีเส้นดูนะครับว่า ตอนนี้มันเป็นอย่างไรนะครับก็คือจุดบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ ให้ดูเส้นสีเหลืองนะครับ กับแท่งเทียนวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ แท่งเทียนวันนี้ปิด 4.66 นะครับ เป็นแท่งสีเขียวนะครับ คือแท่งเทียนวันนี้เป็นแท่งเทียนที่วิ่งทะลุแนวต้านเส้นสีเหลืองขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่า เขาเลือกขึ้นต่อนะครับ เลือกขาขึ้นต่อ เลือกทางขึ้นต่อ ซึ่งวันนี้มันเพิ่งจะเป็นแท่งแรกนะครับ ที่ยืน เหนือเส้นสีเหลืองได้นะครับเพิ่งผ่าน นะฮะดังนั้นแน่นอนนะครับ ถ้ามันผ่านแล้วมันเลือกที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ ในอนาคตมันต้องขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ ในอนาคตมันต้องขึ้นได้มากกว่านี้ อ่ะ ดังนั้นนะครับก็มาดูแนวต้านกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแนวต้านประมาณ 4.88 นะครับ 4.88 อันนี้คือไกลออกไปหน่อยนึงนะครับ แต่จะเป็นแนวต้านค่อนข้าง หลักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเอาแนวต้านใกล้ๆในตอนนี้ก็น่าจะอยู่แถว แถวบริเวณนี้นะครับ ประมาณเนี้ย 4.7 ประมาณ 4.7 4.74 นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ 4.74 นะครับ แนวต้าน 4.74 แล้วก็ 4.86 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนแนวรับนะครับ แนวรับตอนนี้ก็ยังคงมองแถวนี้นะครับ แนวรับนะครับ น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณ 4 จุด แถวนี้ก่อนนะฮะ ประมาณ 4.56 นะครับ แนวรับแถว 4.56 นะฮะ 4.56 แต่ว่าตอนนี้ปิด 4.66 นะครับ มันก็จะอยู่แถวๆนี้ 4.6 นะครับ ช่วงแนวรับจะเป็น 4.6 4.56 นะฮะ แนวต้านจะเป็น 4.74 แล้วก็ 4.86 นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ลองไปทำการบ้านต่อดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมดูจากแนวโน้มแล้วก็ถือว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ยิ่งมี ตัวที่ ดูเป็นการเลือกทางขึ้นจาก แนวโน้มนะครับ แนวโน้มในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ ใหญ่ในตอนนี้ก็น่าจะประมาณ น่าจะประมาณครึ่งปีได้นะครับ แนวโน้มช่วงครึ่งปีนะ เพราะว่าแนวโน้มช่วงครึ่งปีวันนี้เพิ่งจะ ทะลุแนวต้านเลือกทางขึ้นต่อนะครับ ดังนั้นคิดว่า จากนี้ไปไอตัว AWC ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับอ่ะยังไงก็ลองเอาแนวรับแนวต้านไปวางแผนหรือไปทำการบ้านต่อดูนะฮะ อ่ะตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปก็คือหุ้น กันกุลนะครับ หรือว่ากันคุณนะครับอ่ะมาดูหุ้นกันกุลกัน หุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ผมเคย ได้พูดไว้นะครับ แล้วผมก็เคยบอกว่าหุ้นตัวนี้เป้าหมายจริงๆเนี่ยยังอีกเยอะและอีกไกลมากนะครับ ยังอีกเยอะและยังอีกไกลมากอ่ะอันนี้คือได้พูดไว้นานแล้วนะครับ หลังจาก ครั้งนั้นนะครับซึ่งจริงๆครั้งนั้นคิดว่าตอนพูดราคายังไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะราคาน่าจะอยู่ข้างล่างอยู่นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ มาดูอัปเดตปัจจุบันดีกว่านะครับ คือปัจจุบันเนี่ยถ้าดูจาก ช่วงหลังๆนะครับกันกุลเนี่ยมันจะวิ่งในลักษณะของออกข้างนะครับ วิ่งออกไปด้านข้างนะครับ หรือว่า sideway ออกข้างนะครับ แต่ ในความมี sideway ของเขานะครับ เขาจะอิงเป็น sideway up นะครับ เขาจะอิงเป็น sideway up เพราะว่า เราดูจากฐานนะครับ ดูจากฐานล่างของเขานะครับ ตรงจุดแถวๆนี้นะครับ มันยังมีโอกาสที่ยังเฉียงขึ้นหรือว่ายก low ได้อยู่นะครับ ดังนั้น จึงมองว่านะครับ จึงมองว่าอย่างนี้ มองว่ากันกุลในตอนนี้นะครับ ยัง อาจจะเป็นลักษณะของ sideway up นะครับ แต่ไอ้ sideway up ตรงเนี้ยมันก็กลับมองเป็นรูปแบบที่สวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงที่ว่าถ้าตรงฐานล่างเขายังมีการ ถ้าเราตีเส้นแล้วมันเอียงขึ้น มันก็ยังมองไปทางอิงขาขึ้นเนาะ แต่ถ้าเรามองด้านบนนะครับ เนี่ยสมมุติว่าแนวรับอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะอ่ะ 5.1 อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่แนวรับ แนวต้านนะครับ อ่ะ แนวต้านประมาณ 5.1 เนี่ย ในกรอบนี้นะครับ ในกรอบนี้ ถ้าแนวต้านประมาณ 5.1 แล้วก็แนวรับเนี่ย ยังอิงทางขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ประเด็นก็คือว่าเมื่อไหร่นะครับที่กันกุลจะสามารถผ่าน 5.1 แล้วยืนได้จริงๆอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ลุ้นนะครับมันเป็นเรื่องที่ลุ้นต่อในอนาคตแต่คิดว่ามันต้องไปได้นะครับแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่า จากที่มันวิ่งผ่านๆมานะครับมันก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ ย่อเด้งอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาเห็นไหมฮะมันค่อนข้างจะใช้เวลาดังนั้นหุ้นตัวนี้ก็อาจจะ ต้องอึดต้องทนนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ เรียกว่าลงทุนกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามองในระยะที่นานๆออกไปนะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับถ้าผมไม่มองเป็นลักษณะของ ฐานล่างนะครับไม่มองว่าฐานล่างมันเอียงขึ้นนะแต่กลับมองแบบว่า ให้มันอยู่ในกรอบ นะครับให้มันอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับถ้ามองแบบให้มันอยู่ในกรอบไซด์เวย์ประมาณนี้ มันจะมองหาเป้าหมายได้ง่ายขึ้นตรงที่ว่า ให้ดูระยะความยาวของช่วง sideway นะครับ ให้ดูระยะช่วงความยาวของ sideway เนี่ยตอนเนี้ย จากจุดเนี้ยนะครับ มันประมาณเดือนตีไปว่าเดือนปลายเดือน6ก็ตีไปว่าเริ่มต้นเดือน7แล้วกัน7 8 9นะครับเท่ากับว่า7นะครับเดือน7เดือน8เดือน9เท่ากับว่า3เดือนนะครับช่วงที่มัน sideway 3เดือน นั่นหมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะใช้ความยาวของตรงนี้นะครับไปดูเป้าหมายในอนาคตเมื่อมันสามารถผ่าน 5.1 แล้วยืนได้แล้วไปต่อนั่นหมายความว่า เราต้องหาระยะความยาวของช่วง sideway นะครับแล้วพลิกเป็นแนวตั้ง ก็จะเจอเป้าหมายที่แท้จริงของเขาในอนาคตนะครับซึ่งยังไงก็ตามถ้าผ่าน 5.1 แล้วยืนได้ตัวกันกุลเนี่ยจะเป็นตัวที่มีเป้าหมายอีกไกลต้องบอกอย่างนี้นะต้องบอกเป็น คำพูดเดิมที่เคยวิเคราะห์ไว้ครั้งโน้นนะครับนานแล้วว่าเป้าหมายอีกไกลนั่นหมายความว่าณตอนนี้ก็ยังคงมองเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าณตอนนี้กันกุลเนี่ยเขาอาจจะวิ่งไซด์เวย์เป็นอีกระยะหนึ่งนะครับหรือว่านานนานเป็นระยะหนึ่งนะครับดังนั้น ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เอาง่ายๆคือใครทนได้คนนั้น เห็นแสงสว่างอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ พูดคร่าวๆนะเล่าให้ฟังนะฮะตอนนี้มาดูนะครับก็แนวต้านนะครับก็แถวๆนี้นะครับแถวๆ 5.1 หรือว่าแถวๆ5บาทนะครับประมาณนี้ แนวต้านนะประมาณ5บาทถึง 5.1 นะฮะแนวต้าน แนวรับตอนนี้นะครับแนวรับตอนนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับมันจะมีแถวๆบริเวณนี้ด้วยนะครับ4 จุด ตีว่า 4.8 นะครับเอาแนวรับก่อนแล้วกัน นะครับ แนวรับประมาณ 4.8 4.8 ถ้าหลุด 4.8 ก็จะเป็นแนวข้างล่างนี้นะครับ 4.7 นะครับแนวรับให้2แนวนะครับ 4.7 4.8 ส่วนแนวต้านนี่คือ ยังไงก็เป็นแถว5บาทถึง5บาท10นะครับประมาณนี้แนวต้านนะแต่ถ้าเป็นแนวต้าน ย่อยๆนะครับก็จะอยู่แถวๆนี้ประมาณ 4.9 ประมาณนี้ ประมาณ 4.9 นะอันนี้ก็คือแนวต้านย่อยอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ อ่ะสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแนวรับ 4.7 4.8 นะฮะ แนวต้าน 4.9 แล้วก็ประมาณ5บาทถึง5บาท10นะฮะ อ่ะอันนี้ก็ลองไปวางแผนหรือลองไปทำการบ้านต่อดูได้นะครับกันกุล ซึ่งโดยส่วนตัวก็ยังคงมองว่ามันก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับกราฟหุ้นตัวนี้ อ่ะ ยังไงฝากแล้วกันนะครับไปดูต่อเองนะฮะ อ่ะตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปมาดูหุ้น BSBM นะครับ มาดูหุ้น BSBM ตัวนี้เป็นอย่างไรเนาะ หุ้นตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ขอมองเป็นแบบ มองแบบเป็นแนวเก็งกำไรระยะสั้นแล้วกันนะครับอ่ะ ถ้ามองแบบเป็นแนวเก็งกำไรระยะสั้นนะครับกราฟแบบนี้ คือที่เห็นได้ชัดคือวันนี้นะครับวันนี้คือวันที่เป็นแท่งสีเขียวปิด 1.68 เนาะหลังจากที่เขาลงต่อเนื่องกันมานะครับ5วัน5แท่งนะฮะ อ่ะณจุดนี้สิ่งที่เห็นนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่า ผมมองช่วงนี้นะฮะช่วงนี้ช่วงบริเวณนี้ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับช่วงบริเวณนี้นะฮะกรอบนี้ เนี่ยช่วงบริเวณนี้ผมมองมันเป็นกรอบ sideway นะครับ เมื่อมองมันเป็นกรอบ sideway แล้วพอจุดแท่งเทียนสีเขียวๆยาวนี้นะครับมันผ่านแนวต้านขึ้นได้หมายความว่านะครับมันหมายความว่า เป้าหมายนะครับของตัว BSBM นะครับ เมื่อเอาความยาวของนะครับช่วง sideway พลิกแนวตั้งนะครับเป้าหมายคิดว่า ผมคิดว่าตรง high ยอดเนี้ยคงได้ลุ้นนะครับคงจะมากกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำนะฮะ เนี่ยนั่นหมายความว่ามองเป้าหมายของตัว BSBM นี่ก็คือแบบ น่าจะเกิน2.20 บาทหรือว่า2.20 บาทประมาณนี้นะฮะอ่ะเอาง่ายๆตีกลมๆตอนนี้มองเป้าหมายเห็นที่2.20 บาทก่อนในอนาคตนะครับดังนั้นตอนนี้เมื่อเขาลงมา5วันแล้วก็เริ่ม rebound ในวันนี้นะครับ หมายความว่า ตัวเนี้ยก็คงจะเป็นรอบขึ้นต่อนะครับรอบขึ้นต่อมีลุ้นนะครับรอบขึ้นต่อในอนาคตนะฮะ ที่จะไปหา 2.2 นะครับ อ่ะตอนนี้ก็เห็นอย่างนี้ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับแนวต้านตอนนี้คือ ประมาณ 1.8 นะครับแนวต้านตอนนี้แนวต้าน 1.8 แนวต้าน 1.8 นะครับแนวต้าน 1.8 กับ 1.7 อ่ะ 1.72 นะครับ แนวต้าน 1.72 1.8 นะครับแนวรับนี่ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แถวๆบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณแถวๆ 1.6 นะฮะ เนี่ยแถวๆบริเวณนี้นะครับบริเวณ 1.6 แนวรับนะครับอ่ะโอเคนะครับ BSBM แนวรับ 1.6 แนวต้าน 1.72 แล้วก็ 1.8 นะครับประมาณนี้ อันนี้สามารถไปทำการบ้านต่อได้นะถ้ามองเป็นแนว ระยะสั้นหรือเก็งกำไรเนี่ยผมว่ายังไงก็ rebound ขึ้นต่อนะครับ ดูเป็นทรงที่ rebound ขึ้นต่อนะครับไปลุ้นถึง 1.8 ต่อไปนะครับอะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คงไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับไปทำการบ้านต่อดูนะครับ BSBM นะฮะ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายของ EP นี้นะครับ อ่ะก็คือหุ้น SIAM นะครับหุ้นสยามนะครับหรือว่าบริษัทสยามสตีลนะครับสยามสตีลอ่ะโอเค ตัวนี้นะครับที่จะให้ดูก็คือว่า1วันนี้เป็นวันที่ เขียวเต็มแท่งนะครับระเบิดแรง นะครับระเบิดแรงอยู่วันนี้นะครับก็ ปิดสวยงามนะครับปิด 2.12 นะครับที่จะให้ดูก็คือว่าถ้าตีเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาแบบนี้ ก็จะเห็นว่านะครับจะเห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่หุ้นสยามนะครับ เริ่มทะลุแนวต้านเพื่อเปลี่ยนแนวโน้มไปทางขึ้นนะครับดังนั้นผมก็มองว่าตัวนี้นะครับยังไงก็ ขึ้น นะครับขึ้น ในอนาคตนะก็เป็นขาขึ้นต่อนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ อาจจะปิด 2.12 แล้วก็อาจจะขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็ ย่อกลับลงมาแล้วก็ ค่อยกลับรอบขึ้นไปใหม่นะครับมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทรงหุ้น แต่ให้มองภาพรวมในอนาคตก็คือยังไงก็เป็นขาขึ้นนะครับตัวนี้ อ่ะอันนี้ก็ สามารถไปทำการบ้านต่อได้นะครับเดี๋ยวให้แนวต้านแนวรับไว้นะครับแนวต้านแถวๆนี้นะ แนวต้าน 2.2 นะครับประมาณนี้ 2.18 2.2 นะครับแนวต้านอ่ะตีไปกลมๆ 2.2 นะครับแนวต้าน แนวรับนะครับแนวรับอยู่ประมาณนี้นะครับแนวรับ จะมีประมาณ 2.1 นะครับแนวรับจะอยู่ที่ 2.1 2.1 กับ แถวนี้นะครับ 2.1 กับ 2 บาทนะฮะ อ่ะโอเคนะครับแนวรับ 2 บาทกับ 2.1 แนวต้านก็คือ 2.2 นะฮะอ่ะยังไงไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัว สยามนะครับ SIAM โอเค EP นี้นะครับก็คงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากทำการบ้านด้วยแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ